วันพฤหัสนะคะ จะได้งานเพิ่ม วันพฤหัส จะได้ของใหม่ บ้านใหม่ รถใหม่ แฟนใหม่ ชีวิตใหม่ ได้เงินก้อนใหญ่ขอให้เป็นความโชคดีของท่านในปีใหม่นี้นะคะ การงานที่คุณรองานจะโชคดีเรื่องงานค่ะนะคะ แฟนใครอยู่ทางไกลบ้างวันพฤหัสอุ้ยแต่ทำไมในเจ้าของดวงชะตามีความเครียดนะ รู้สึกเครียดไหมคะวันพฤหัส หรือว่าคิดเรื่องเก่า เครียดหงุดหงิดใจเรื่องหน้าที่การงาน คิดถึงแฟนเก่า คิดถึงคนรักเก่า หรือคิดวนคิดแต่เรื่องเก่านะคะ หรือไม่สนใจคนรักช่วงนี้นะคะ มีเรื่องปิดบังกันหรือเพิกเฉยต่อความรู้สึกหรือว่านะคะ นิ่งๆใส่กันกับคนรักหรือถ้าแฟนอยู่ห่างไกลกันเนี่ยนะคะจะกลับมาเจอกันนะคะ หรือมีความห่วงใยกันนะคะ หรือนิ่งอยู่สองจิตสองใจระหว่างจะมาไม่มานะคะ แต่สำหรับใครที่อยู่บ้านหลังเดียวกันเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่ไม่สนใจกันให้อิสระกันเกินไป แยกห้องนอน พูดกันน้อยลง มีกิจกรรมร่วมกันน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นชวนแฟนไปเที่ยวบ้างนะคะทำอะไรที่มีกิจกรรมร่วมกันบ้าง แต่คุณมีความโชคดีนะคะ การเงินจะได้เงินเข้ามือแบบง่ายๆ จะได้ของใหม่นะคะ คนโสดนะคะ จะมีคนมารักมาชอบ แต่ฟิลเนี่ยเหมือนคนคุณยังไม่อยากยุ่งกับใครนะ เรื่องความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดนะ ใจมันยัง move on ไม่ได้กับคนเก่าๆหรือเปล่านะคะสำหรับคนโสดนะคะ แต่การเงินเนี่ยรู้สึกว่ายังกังวลใจอยู่ ได้มาก็จริงแต่ยังกังวลใจอยู่นะคะ อะไรรายจ่ายอาจจะมีรออยู่นะคะ สำหรับเรื่อง ลูกหลานบริวารช่วงนี้อาจจะห่างกันคุยกันน้อยลงนะคะ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยเครียดในตำแหน่งลูกหลานบริวารนะคะ เขาไม่ค่อยให้ความสำคัญเราเท่าไหร่นะคะ หรือคุยกับเราน้อยลงหรือตัวคุณเองรู้สึกว่าตัวเองเจ็บป่วยนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานถ้าอยู่ในองค์กรใหญ่ๆ หรืออยู่ในคนหมู่มากระวังแบ่งพรรคแบ่งพวกหรือความคิดเห็นสวนทางกัน หรือไม่รู้จะทำอันไหนก่อนงานยุ่งไปหมดนะคะระวังความขัดแย้งในสายงานนะคะสำหรับเจ้าของกิจการนะคะ ระวังคน ที่เราไปดีลงานด้วยเนี่ยความคิดเห็นสวนทางกันทำให้งานมีปัญหานะคะ อย่าใจร้อนอย่าวู่วามช่วงนี้รู้สึกว่าเอาแต่ใจตัวเองไหมคะคนวันพฤหัสนะคะ ขี้งอนไหม หรือว่าใจเราคิดแต่เรื่องงานไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องความรักเท่าไหร่วันที่3ที่4ที่5จะโชคดีเรื่องเงินโชคดีเรื่องงานมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู วันที่3 4 5 6ให้ระวังสุขภาพความเครียดความดันไมเกรนโรคเก่ากำเริบนะคะ7นะคะ สิ่งที่คุณรอจะสมหวังนะคะ ไม่ว่ารอรักรอเงินรออะไรก็แล้วแต่นะคะจะโชคดีนะกับสิ่งที่คุณรอส่วน นะคะหน้าที่การงานเนี่ยอย่าเลือกงานอย่าเกี่ยงงานนะคะมีคนส่งโอกาสดีๆให้แต่ว่าเหมือนช่วงนี้เหมือนคุณคิดเยอะไปหน่อยเรื่องงานนะคะ นะคะส่วนการเงินนะคะภายใน7วันนี้คุณก็ยังถือว่าได้มานะคะมีหรือว่ามีคนจะมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินคุณก็ช่วยเขานะทั้งที่ตัวเองก็ยังกังวลใจเรื่องเงินอยู่เนาะกังวลใจเรื่องการลงทุนด้วยนะคะ เหมือนรอโอกาสและจังหวะที่ดีนะคะภายใน7วันนี้ถือว่าดวงกลางๆนะ โอเคค่ะ โชคลาภมีนะ โชคลาภมีจะได้เงินแบบฟุกๆนะคะ เลขมงคลเลขหน้าไพ่119 119ค่ะ สีเสริมดวงให้ใส่สีทอง ทำบุญเสริมดวงทำบุญกับเด็กทำบุญกับสัตว์เล็กสัตว์น้อยน้องหมาน้องแมวหรือทำบุญกับ ผู้ยากไร้หรือทำบุญด้วยไฟ เติมน้ำมันตะเกียงหรือทำบุญกับบ้านพักคนชราค่ะนะอ่ะ สีเสริมดวงอย่าลืมใส่สีทองนะคะวันพฤหัสดวงของคุณช่วงนี้ ชอบคิดเรื่องเก่า ชอบเครียด กังวลใจนะคะแต่เรื่องความรักเนี่ยเหมือนนิ่งใส่กันเหมือนงอนกันอยู่เนาะ หรือคุยกันน้อยลงนะเพราะฉะนั้นต้องปรับต้องจูนกันหรือชวนกันไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศนะคะแล้วจะดีเนาะสำหรับคนโสดเนี่ยโสดไปก่อนนะคะ7วันนี้ยังไม่เด่นเรื่องความรักค่ะวันพฤหัสนะ